สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะพี่น้อง ล่าสุดเปิดไฟวิ่งแล้วจ้า เปิดไฟแล่นงานเหรอได้พี่น้อง เฒ่าแก่บอกว่ามีแฮงกะขับ โอ้มีแฮงกะแล่นโลดเขาบ่เมื่อยว่าซั่นว่าว้ายถืกใจรถดำแล้วเนาะ รถดำแฮงมักเด้ มื้อละหกสิบเจ็ดสิบเที่ยวปากบ่อใกล้ๆเนาะพี่น้อง ราคาก็ดีอีกต่างหาก เที่ยวละหกสิบบาทนะคะ รถดำได้เที่ยวละหกสิบบาท วันหนึ่ง วันหนึ่งได้ วันหนึ่งได้ เยอะสุดนะคะ หกสิบเกือบเจ็ดสิบเที่ยวต่อคัน สถิติมาเฮ็ดงานอยู่นี่ห้ามื้อ ก็ไปวะ สถิติมาเฮ็ดงานอยู่นี่มื้อที่ห้านะคะ สถิติ อัน รถสั้นนี่คันนี้นะคะ ทำสถิติได้ สามร้อยสามสิบเจ็ดเที่ยวนะคะ แรงงานปากบ่อ หลังจากนั้นก็ฝนแน่อีหยังแน่ก็เลย ได้ผู้ละสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ แต่เยอะสุดรถดำได้คันละหกสิบกว่าเที่ยว มื้อหนึ่งก็สามร้อยก็เที่ยวนะคะ ราคาก็หกสิบบาทปากบ่อฉ่ำๆนะคะ เฒ่าแก่สั่งไว้ว่า มีแฮงขับเลย มีแรงขับเลย ถ้าคนถ้าแบ็คโฮถ้าคนขับแบ็คโฮยังตักดินให้ว่าซั่นว่า เฒ่าแก่ว่าคันแมคโครยังตักดินให้เจ้ามีแฮงเจ้าก็แล่นโลดว่าซั่น เพราะว่ามันอยู่นอกหมู่บ้านนะคะ มันสะดวกสบาย คนขับเฮากะฟรีสไตล์นะคะ เจ้าอยากได้หลายบ่เอาเขาจัดให้เฒ่าแก่ว่าอยากได้โอก็จัดให้ แล้วแต่มักว่าซั่นว่าอู้บักอย่างลึกเลยเด้พี่น้อง เบิ่งติล่ะ น่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายของพ่อยอด ว้าเราสิเอาดินไปไสเบิดวะดินบักอย่างหลายเลย หม้องเฮาเฮ็ดงานนี่ก็เป็นสวนทุเรียนนะคะ ทีมงานฟ้าบันดาล ช่วงนี้น้อพันนิพาจอดเฮากะมาเฮ็ดงานนำฟ้าบันดาลนะคะ เอาดำลง น้องแน็กอยากจอดแต่โดนแล้วว่าซั่นว่าปานใดสิเลิกว่าซั่นจอดแต่ก่อนหมู่พู้น ดำ ป๋ายอดเหยียบ ไปได้เวลาเลิกงานแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาหกนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะคะ ไป พี่น้อง เขามาในรถฟิล์ม
เปิดไฟแน่ฮู้แล้วเป็นหยังพ่อบ่ให้เปิดไฟตอนขับรถ
เป็นหยัง
มันมันแนมบ่เห็นทาง แนมเห็นแต่เงา
ปกติเลิกค่ำสุดก็ประมาณหกโมงตรง มื้อนี้เลิกหกโมงครึ่งนะคะ ก็จอดหม้องเก่าเรานั่นแหละ โอเคค่ะ มื้อนี้ก็เลิกงานแล้ว เฮ็ดโอจนว่าได้เปิดไฟ ไว้พ้อกันคลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ